เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง
สวัสดีค่ะอาจารย์อัศวินค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณวรรณาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะมีคำถามจากคุณผู้ฟังที่ฝากกันเข้ามาแล้วนะแต่ว่าเราก็ต้องย้ำนะคะว่าท่านใดอยากจะพูดคุยปรึกษาสายสดกับอาจารย์อัศวินก็โทรเข้ามาได้หนึ่งหกสี่สี่แล้วก็ศูนย์
ครับได้ครับ
สอง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ เจ็ดถึงห้าศูนย์นะคะมีคำถามแรกเข้ามาจากคุณวินัยค่ะคุณวินัยปรึกษาอาจารย์อัศวินนะคะบอกว่าคุณวินัยนี่เป็นกรรมการของวัดแห่งหนึ่งนะคะตอนนี้มีปัญหาเรื่องของการเรี่ยรายเงินจากชาวบ้านที่จะไปซื้อที่ดินเพิ่มให้กับทางวัดนะคะก็คือเห็นบอกว่าชื่อในการจดทะเบียนซื้อขายที่ดินเป็นชื่อของพระสงฆ์ เป็นเป็นชื่อของพระภิกษุสงฆ์ไม่ได้เป็นชื่อในนามของวัดก็เลยมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะกรรมสิทธิ์ในที่ดินจะตกเป็นของใครแบบนี้นะจะมีปัญหาภายหลังหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามแรกค่ะอาจารย์
ครับ ครับคือถ้าอุปสมบทเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ทรัพย์สินมาในระหว่างอุปสมบทเนี่ยนะครับทรัพย์สินก็เป็นของวัด
ค่ะ
นะครับ ถ้าได้มาในระหว่าง
ทรัพย์สินก็เป็นของวัดนะคะ
ใช่ครับ ถ้าได้มาในระหว่าง อุปสมบทนะครับที่ว่าอยู่
ค่ะ
ก็ตกเป็นของวัด แต่ถามว่าทำไมว่า
อืมอันนี้หมายถึงทรัพย์สินส่วนตัวของผู้ที่บวชเป็นพระสงฆ์ใช่ไหมคะอาจารย์
คือถ้าทรัพย์สินส่วนตัวนะครับทรัพย์สินส่วนตัวมันต้องแยกก่อนว่าได้มาก่อนที่อุปสมบทหรือว่าได้ในระหว่างสมอุปสมบท
ค่ะ
นะครับแต่ได้มาก่อนมันเป็นเป็นทรัพย์ของของส่วนตัวของของพระสงฆ์เขา
ค่ะ
นะครับแต่ถ้า อยู่ใน สมณเพศอะไร ที่บวชอยู่นะครับ ต้องต้องตกแก่ทางวัดครับ
อืมแต่ถ้ากรณีนี้เป็นการออกไปเรียรายเงินจากชาวบ้านนะคะอาจารย์
ไม่ได้ ครับเพราะ เออจริงๆกิจของสงฆ์เขาไม่เรียอะไรนะ
อืมค่ะอันนี้เข้าใจว่าเป็นกรรมการวัดออกไปนะคะเรียรายเงินได้ชาวบ้านก็ก็ก็ยินดีอะค่ะที่ที่จะร่วมกันบริจาคเงินเพื่อจะนำปัจจัยไปซื้อที่ดินเพิ่มเติมให้ทางวัดได้สร้างโบราณสถานอะไรต่างๆเพิ่มแต่แต่แต่บอกว่ากรณีในการจดทะเบียนเนี่ยก็ไปจดทะเบียนเป็นชื่อของพระสงฆ์แบบนี้ทำได้หรือเปล่าคะ
นะครับ ตามตามพรบสงฆ์เนี่ย มันมันมันไม่ไม่ไม่ถูกต้องนะครับ
อ๋อไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องนะครับต้อง
อืม
ต้องให้เป็นของวัด เป็นของวัดว่า
ค่ะ ต้องเป็นในชื่อวัดถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับเพราะวัดนี่
อ๋อค่ะ
มี มีกฎหมายของสงฆ์อยู่ ครับว่า
อ๋อค่ะอาจารย์
และใครเป็นกรรมการวัด อย่างเจ้าวาดเนี่ยเจ้าวาดเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตามกฎหมาย
ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
อืม
นะครับ สามารถที่ว่าวัดเนี่ยเขามีคณะกรรมการของวัด เขาเรียกว่ามัคคทายก
ค่ะ ค่ะ
มันมันมีกรรมการวัดอยู่
ก็คือจะมีสิทธิ์ ที่จะเหมือนกับแสดงความคิดเห็นหรือว่าลงเสียงว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงใช่ไหมคะ
ครับไปใส่ชื่อพระนี่มันก็คงไม่ได้นะครับเพราะ
อืมค่ะอาจารย์แต่ว่าดูค่ะดูจากคำถามที่ส่งมาเนี่ยนะคะน่าจะมีการจดทะเบียนเป็นชื่อของพระสงฆ์ไปแล้วแล้วก็ถามว่าในแบบนี้ภายหลังจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าคำถามที่สองเนี่ยถามว่าทางวัดสามารถนำที่ดินดังกล่าวมาเป็นของวัดได้ในภายหลังหรือไม่
เพราะที่ที่ คือเจตนา เดี๋ยวเดี๋ยวพระก็สึกไปแล้วก็มีปัญหาอีก
โอ้ค่ะอาจารย์
ครับ แต่คือเจตนาของชาวบ้านที่เขาทำบุญไปเนี่ย
อืม
เพื่อมา บูรณะวัดหรือว่า
ค่ะ
สนับสนุนทางศาสนา นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเจตนาให้ตรงตามเจตนาของที่เขาทำบุญหรือ หรือว่าซื้อที่อุทิศ ให้กับวัด
ค่ะ
เพราะวัดจะได้ไปใช้ประโยชน์ว่าเป็นศาลาอเนกประสงค์ หรือศาลา การเรียน ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ครับ ถ้าใช้ประโยชน์ส่วนรวมนะครับ
ค่ะ
ต้องต้องดูถึงเจตนาของนั้นด้วยไม่ใช่ว่า
อืมค่ะ
ไปใส่ให้พระรูปหนึ่งรูปใดมันน่าจะไม่ถูกต้อง นะครับคงไม่ถูกต้องนะฮะคงไม่ถูกต้อง
ค่ะ ไม่ถูกต้องเอ่อคือต้องตั้งแต่ขั้นตอนเรื่องของการไปจดทะเบียนอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าจะมีปัญหาตามมาภายหลังไหมมีแน่นอน
มัน มันก็มีแน่นอนนะฮะ
อืมค่ะค่ะได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาจะ บริจาคให้วัดหรือ ให้กับ กับสถานที่ศึกษาหรือวัดหรือ หรือศาสนาหรือก็แล้วแต่มัสยิดที่สุเหร่าต่างๆเนี่ยนะครับเราเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าจะจดทะเบียนให้กับ นิติบุคคลนั้นเลย
ค่ะ
คือวัดวัดวาลามนะครับ
อืมค่ะ
ให้ยกเป็นของวัดไปเลยนะครับ
อืมนะคะได้ค่ะก็นะคะมีคำถามต่อไปนะคะอาจารย์ จากคุณสราวุธเดี๋ยวให้ทีมงานได้เปลี่ยนสายอาจารย์นิดนึงเป็นสายสามร้อยอ่ะลองดูนะคะเพราะว่าสัญญาณคุณผู้ฟังบอกว่าเนะมีสัญญาณแทรกนะคะอาจจะรับฟังไม่ชัดเจนนะคะอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งมีข้อมูลจากคุณบรการลืมกระเป๋าหิ้วสีดำค่ะข้างในมีรองเท้าเล่นกีฬาหนึ่งคู่สีดำแดงนะคะขึ้นแท็กซี่เขียวเหลืองมาจากโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักไปลงที่สุขุมวิทซอยห้าสิบหรือว่าซอยสวัสดีสี่ตอนสองทุ่มวันนี้แล้วปรากฏว่าลืมกระเป๋าหิ้วสีดำใบนี้เอาไว้นะคะถ้าเกิดว่าใครเก็บได้ขอคืนด้วยไปต่อกันที่คำถามของคุณสราวุธถามสดเรื่องของการรับผู้โดยสารต่างด้าวนะคะคุณสราวุธสวัสดีค่ะ คุณสราวุธสายหลุดหรือเปล่าเดี๋ยวให้ทีมงานเช็คก่อนนะคะ คุณสราวุธสายหลุดไปแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นขอเป็นคำถามฝากคำถามต่อไปเลยนะคะอาจารย์อัศวิน
ครับ
คุณปริยานะคะปรึกษามาบอกว่า เอ่อต้องการจดทะเบียนหย่ากับสามีค่ะ แล้วก็คุยกันว่าตกลงกันว่าถ้าหลังจากเราหย่ากันแล้วเนี่ยนะบ้านเนี่ยสามีจะยกให้
ครับ
แต่ว่าบ้านเนี่ยยังผ่อนเหลืออยู่อีกสามปี แล้วก็เดิมก็บ้านหลังนี้เป็นชื่อของสามีคนเดียว
ครับ
นะถามอาจารย์ว่าจำเป็นไหมที่ตอนหย่าจะต้องระบุในสลักหลังใบหย่าค่ะ นะจำเป็นไหมคะ
อ่า มันเป็นการที่ดีที่สุดนะครับว่า ถ้าสลักหลังไปหย่าไว้นะฮะหรือบันทึกท้ายหย่าไว้
ค่ะ
จะไม่ต้องถกเถียงในภายหลังมาก
อืมค่ะ
เวลาจะมีเรื่อง คดีขึ้นมา
ค่ะ
ก็จะยึดถึงเจตนาตรงนั้นว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย ได้ตกลงกันอย่างนี้แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นว่าจำเป็นหรือไม่ มันควรจะจำเป็น ได้มีเอกสารไว้ เป็นหลักฐาน
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าไม่มีเลยเดี๋ยวต้องไปนำสืบกันอีกว่าตรงนี้ให้ฉันตรงนี้ให้เธอ
อืมค่ะ
เดี๋ยวมีปัญหาอีกเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมขอแนะนำว่าควรจะมีบันทึกค้าหย่าว่าถ้ามีบุตรกับบุตรอยู่กับใคร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะกี่ปี ใครเป็นผู้ส่งเสียให้เราเรียนการศึกษาต่อไป แล้วก็บ้านหลังนี้เป็นของใครบ้านหลังนู้นเป็นของใครรถคันนี้เป็นของใครน่าจะดีกว่า
ค่ะ อืมค่ะ
เพื่อสะดวกในการเวลาไม่ต้องโต้เถียงกันถามว่ามีความจำเป็นไหมผมว่ามีความจำเป็น
อืม ค่ะ
มีความจำเป็นถ้าระบุได้นะถ้าไม่ถ้าไม่หลบเลี่ยงหรืออะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถว่าเปิดเผยกันดีกว่า
เออ ค่ะ แล้วก็มีมีคำถามต่อนะ บอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าอย่างที่อาจารย์แนะนำ ถ้าถ้าระบุระบุไปอะไรให้เรียบร้อยแล้ว เอ่อ คุณปริยาสามารถนำบ้านหลังนี้ไปรีไฟแนนซ์หรือขายต่อได้หรือเปล่าคะอาจารย์
ก็ได้ครับก็ตกลงกันแล้ว
อ๋อ ตกลงกันแล้วก็สามารถที่จะทำได้
ใช่ครับทำได้ครับ
อืม ไม่มีปัญหาอะไรภายหลังนะคะ อาจารย์คะ
มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนอกจากว่าต้องคุยภายในแล้วเราต้องผ่อนต่อ
ไม่มี <laughs> แล้วต้องผ่อนต่ออีกสามปีนะอ่ะนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะ คุณสงวนโอธนีประกอบธุรกิจเกี่ยวกับร้านสถานบริการนวดแผนโบราณนะคะอาจารย์ คือนะบอกว่าถ้าเกิดกรณีที่เราทำธุรกิจนี้แล้ว แล้วปรากฏว่ามีเอ่อนะทางทาง หมอนวดเนี่ยนะคะ เขาไปแอบค้าประเวณีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
โดยที่เราไม่รู้เลยไม่ทราบเรื่องจริงๆนะ
ครับ
เราจะมีความผิดด้วยหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีการเจ้าหน้าที่เข้ามาแอบสืบอะไรตรวจพบ แต่เราไม่ทราบเรื่อง เราจะมีความผิดด้วยไหมคะ
คือถ้าเราไม่รู้จริงๆเราก็ไม่ผิด
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ทราบหรือไม่รู้ไม่ทราบไม่เห็น
ค่ะ
แต่ ห้องสถานที่ให้บริการ ให้เป็นไปตามกฎกระทรวงหรือระเบียบนะครับ
ค่ะ
ว่าต้องเปิดเผยไม่มีกลอนไม่มีประตูไม่มีกุญแจหรืออะไรนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ก็ไม่ผิดนะครับมันเป็น
อืม
มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวของเขา
ดูที่เจตนาใช่ไหมคะ ว่าถ้าไม่รู้แต่แต่ต้องหมายถึงว่าต้องไปพิสูจน์ได้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับแต่เจ้าของประกอบกิจการเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
มีห้องนวดนะครับมีห้องนวด แล้วก็มี มีประตูใส่กุญแจใส่กลอนนี่แสดงว่าเจตนาไม่ไม่ค่อยจะดีเลยครับ
อื ม ค่ะอาจารย์
เพราะปกติเขาจะเปิดเผยแล้ว
ค่ะ
นวดแผนโบราณ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าของผู้ประกอบการถ้าไม่ทราบไม่รู้หรือไม่มีส่วนรู้เห็น
นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีความผิด
ค่ะ นะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่สายหลุดไปคุณสราวุธนะสัญญาณกลับมาแล้ว เรื่องของการรับผู้โดยสารต่างด้าว คุณสราวุธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
อาจารย์ครับผมอยากจะสอบถามอาจารย์ว่าสมมุติว่าผมรับผู้โดยสารชาวต่างด้าวเนี่ยครับเขาอยากจะกลับประเทศคือว่าไปส่งที่สระแก้วเนี่ยครับ
ครับ ครับ
แต่เราไม่ได้นำพาเข้านะครับเราผลักดันออก
ประกันดอกครับ
ครับผมอย่างนี้เราจะมีความผิดอะไรไหมครับ
อาจจะดันเข้าหรือนำออกถ้าเรารู้มันก็มีความผิดอยู่แล้วจะดันเข้าหรือดันออก
เหรอครับ
นะครับ
นำออกครับ
อ่าไม่นี่ผมพูดว่าจะดันข้าวหรือจะจะผลักออกหรือนำข้าวเนี่ยมีความผิดถ้าถ้าเราทราบนะครับ ว่าเป็นต่างด้าว
ครับ
เราอาจจะเอ่อให้ที่ พักพิงหรือหลบหนีนะเขาอาจจะตั้งข้อหาเราได้
ครับ
นะครับ
อาจารย์ครับผมไม่ค่อยได้ยินเลยครับผมขอฟังทางวิทยุนะครับ
อ่าเดี๋ยวให้ทีมงานนะคะ
ได้ได้ครับ
อ่าเรียบร้อยนะคะอาจารย์เชิญแนะนำต่อค่ะ
คือต่างด้าวเนี่ยเราจะผลักดัน หรือว่าเรานำข้าวผลักดันเป็นหน้าที่ของตมคือตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขาเขาเรียกว่าผลักดันออกไปนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
อันนี้คือหมายถึงว่ารับผู้โดยสารไม่ใช่เราผลักดันในนี้คือเรารับเป็นปกติ
ค่ะ
นะครับ <laughs> เราไม่มีหน้าที่ที่ต้องผลักดันไป
ค่ะ
นะครับเขาจะกลับต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่เราไม่มีหน้าที่ผลักดันคนผลักดัน
อืมคือไม่ใช่หน้าที่ของเรา
ใช่คน
<laughs> ค่ะ
คนผลักดันได้ก็คือเจ้าหน้าที่ของตำรวจตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขาเรียกผลักดันออกไปไปส่งที่ชายแดนอะไรแต่ถ้าหากว่าท่านใดที่รับไปไปส่งที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการ คนต่างด้าวถ้าเขาเข้ามาโดยไม่ชอบ นะครับ แต่เว้นแต่ว่าถ้า
ค่ะ
ไม่ทราบ ว่านี่คือเป็นคนต่างด้าว
อืมค่ะ
บางครั้งพูดไทยชัดกว่าคนไทยได้ แต่บางคนนะฮะ
ค่ะ
พูดชัดด้วยอย่างเนี้ย ก็ไม่มีทราบว่าเอ๊ะนี่ต่างด้าวหรือไม่ต่างด้าว
อืมค่ะ
ครับ แต่ถ้าหากว่ารับที่ไปส่งแล้วสักแก้วเมื่อกี้มันมันค่อนข้างจะมีเจตนาที่
อืมเจ้าหน้าที่เขาก็จะมองเขาก็จะดูว่าโอ้มีเจตน่าแม้ว่าเราจะโอ้แต่ว่าก็เข้าใจ
ที่ไม่ค่อยดีนะครับ ใช
<laughs> แต่ก็ต้องดูด้วยอะค่ะอืม
แต่ถ้า ครับแต่ถ้าหากว่าวิ่งจาก มหาชัยมากรุงเทพเรื่อยตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องดูถึงเจตนาแต่ถ้าจากกรุงเทพไปสระแก้วนั้นมันดูแล้วเหมือนกับว่า
ค่ะ อื
ไม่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 ค่อยจะเหมาะสมนัก
ม <laughs> อ่า
นะครับอาจจะรู้ก็ได้
นะคะ ค่ะ
รู้อยู่แล้วว่าเป็นคนต่างด้าวเพราะฉะนั้นขอแนะนำว่าไม่ควรจะรับไปดีกว่า
ค่ะ ไม่ควรเลยนะคะได้ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวให้
ครับ ถ้ารับไป
ค่ะ
ถ้ารับไปเนี่ยก็ต้องดูว่าเนี่ย เอกสารหลักฐานถูกต้องไหมอาจจะ
อ๋อ
อาจจะไปแวะที่หาเจ้าหน้าที่หน่อยว่าเนี่ย
ค่ะ
ผมจะไปส่งกันนี่เขารับเหมามานะเขาถูกต้องเขาจะกลับบ้านตรงนี้ไม่เป็นไรไม่มีความผิดครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ให้อาจารย์ได้พักสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาที่คำถามฝากของคุณปานระวีเกี่ยวกับเรื่องของการกู้หนี้นอกระบบด้วยแล้วก็นะคุณสุชีพอีกท่านหนึ่งด้วยนะพักสักครู่เดียวนะคะที่คำถามของคุณปานระวีนะคะอาจารย์อัศวิน
ครับผม
คุณปานระวีบอกว่าสามีไปกู้หนี้นอกระบบไว้เป็นเงิน ห้าหมื่น บาทนะแล้วก็ไม่ได้ส่งดอกเบี้ยอะไรเลยนะคะเห็นบอกว่าเจ้าหนี้แจ้งมาบอกตอนนี้นี่นี่เพิ่มพูนขึ้นมาค่ะเป็นหนึ่งแสนบาทแล้วคุณปานระวีบอกตอนสามีไปกู้หนี้ยืมสินมาไม่รู้เรื่องเลยแล้วตอนนี้สามีก็หนีไปแล้วด้วยค่ะถูกใจมากๆแล้วตัวเองจะทำยังไงได้ไหมคะคือตอนนี้ทางเจ้าหนี้เขาก็มาทวงกับคุณปานระวีซึ่งเป็นภรรยานั่นแหละค่ะแต่สามีไม่อยู่แล้วอะค่ะ
ก็บอกว่า สามีไม่ได้อยู่ฉันไม่ได้กู้ก็ไม่ทราบ
อืมค่ะ
นะครับ ไอ้ตอนที่ให้กู้เห็นไม่มาบอกก็ไม่แจ้งไงมากล่าวขานเลยว่า เนี่ยสามีคุณกู้ไปนะ
ค่ะ
แล้วก็ภรรยาก็ไม่ได้เซ็น เป็นพยานหรือว่ารับรองอะไร ไม่มีรับทราบ นะครับ
อืมถ้าถ้าคือถ้าจะมีข้อผูกมัดต้องต้องไปเซ็นรับทราบไปค้ำประกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
เพราะฉะนั้นคุณระวีก็ คือถ้าเอามาใช้ครอบครัว
ค่ะ
หรือใช้ในกิจการ
ค่ะ
ครับ ครับที่ภรรยาต้องร่วมรับผิดชอบ แต่ที่ภรรยาก็ไม่ได้ทราบอะไรเลยแล้วมันบีบบังคับกับภรรยาได้ไงตอนเวลากู้เนี่ยคนก็ให้กู้กันกันเอง
อืม ค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะ ค่ะ
ให้กู้สามีระหว่างผู้
เพราะฉะนั้นก็คือคุณปานระวีไม่ไม่ต้องรับผิดชอบร่วมด้วย ใช่ไหมคะ สัญญาณอาจารย์หลุดไปแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อสายใหม่นะ ทีมงานรีบต่อสายก่อนนะคะ จะได้นะปรึกษาอาจารย์นะคะ ว่าเอ๊ะนะแล้วในฐานะภรรยาคืออาจคือคือแม้ว่าคุณปานระวีไม่รู้เรื่องตอนสามีไปกู้ แต่เข้าใจว่าคงกำลังคิดว่าเอ๊ะในฐานะภรรยาเนี่ยนะจะต้องรับผิดชอบหรือเปล่านะจะต้องรับผิดชอบหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวรอสัญญาณของอาจารย์อัศวินสักครู่เดียวนะสำหรับคำถามฝากแต่ยังมีเวลานะคะ ถ้าจะนะเข้ามาปรึกษาสายสดได้เลยนะคะอ่ะสัญญาณกลับมาแล้วนะคะ อาจารย์อัศวินคะ
ครับ
เข้าใจว่าคุณปานระวีเนี่ยเป็นทุกข์อยู่ คือแม้ว่าจะไม่ได้รู้ว่าสามีไปกู้หนี้นอกระบบแต่ในฐานะภรรยาค่ะ
คือคือไม่ต้องทุกข์หรอกนะครับเพราะภรรยาก็ไม่ทราบเรื่องอยู่แล้วเอาถือว่าเป็นภรรยา
อืม
เป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
แต่เวลากู้เนี่ยนะครับถามว่าเจ้าหนี้เคยบอกให้ภรรยาทราบไหม
ค่ะ
ภรรยาเป็นคนค้ำไหมภรรยาเป็นให้ความยินยอมไหม
ค่ะ
ภรรยาเป็นเป็นพยานไหมก็ไม่มี
ค่ะ
แล้วจะมาเอาที่ภรรยามามาบังคับขู่เข็นเรือหรือแล้วแต่นะอาจจะใช้บังคับขู่เข็นหรือว่ามาทวงหนี้จากภรรยามันค่อนข้างไม่เป็นธรรมกับภรรยาเพราะสามีก็
อืม
ไม่ได้อยู่แล้วด้วย
อืม
ในขณะที่กู้เนี่ยในขณะที่กู้สามีเขาไปกู้แต่ได้กู้มาใช้ในกิจการของของครัวเรือนหรือว่าธุรกิจ ร้านค้าอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับก็อาจจะ
ค่ะ
ร่วมรับผิดได้
อืม ค่ะ
แต่ตรงนี้ในส่วนนี้ ก็ถามในในในปัญหาข้อกฎหมายก็ต่อไปก็มีการฟ้องร้องขึ้นมา ก็ต้องนำสืบกันนิดว่าตรงนี้ภรรยาก็ไม่ได้ความยินยอมไป
ค่ะ
แต่ต้องไปบังคับเฉพาะสิน สินสมรสของสามีไป
ค่ะ
ภรรยาก็ไม่ต้อง
อืม ภรรยาก็ไม่ต้องแล้วถ้าอันนี้เห็นบอกว่าเป็นหนี้นอกระบบด้วยนะคะ
นะครับนะครับ
อาจารย์ แล้วถ้าเกิดมีการมาข่มขู่กัน บอกจะต้องรับใช้แบบนี้
ก็
เราไปแจ้งความหรือว่าลงบันทึกประจำวันไว้ได้ใช่ไหมคะ
แจ้งความไว้ ถ้าถูกต้องครับไปถ้าถูกข่มขู่
ค่ะ
หรือว่ามาเรียกร้องโดยที่ไม่เป็นธรรม หรือดอกเบี้ยอะไรเกินเนี่ยเราก็ต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้ได้ว่าเจ้าหนี้รายนี้มาบังคับขู่เข็นจะเอาทางนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อความปลอดภัยของ ของของเองนะครับ
ค่ะ
ไปไปลงบันทึกไม่ได้นะครับไปแจ้งความไม่ได้
อืม
นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะอ่ะแต่แล้วก็มีสายสดเข้ามาอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณศิลป์จะสอบถามเรื่องของเหตุทะเลาะวิวาทนะคะ คุณศิลป์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับท่านอาจารย์ครับ
เชิญครับ
คุณศิลป์ต้องปิดวิทยุนะคะ
เชิญครับ เออดูอยู่เปล่าฮะ อ่า
ครับครับ
เชิญค่ะ
ผมมีเอ่อผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาหารือครับ
ครับเชิญครับ
ว่า ปีที่ผ่านมานี่ หลานผมมันไปเที่ยวงานที่ไอ้แถวต่างจังหวัดอ่ะเป็นบุญกฐิน
ค่ะ
แล้วก็มีคอปล คุมงานอยู่ แต่ในตามหลักที่เขาไม่ชอบลูกหลานผมนี่คนต่างถิ่นหรือคนต่างบ้านเข้าไป ก่อกลัวไปก่อวิวาทไง
อ่า แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
แล้วก็ เขาไล่ลูกหลานผม
อ่าฮะ
ออก ออกจากที่ทำงานไง
ค่ะ
พอมันมีปืนมีไฟอะไรลูกหลานผมก็กลัว
ค่ะ
กลัวก็ เข้าไปในป่าซุกแล้วก็ปล่อยทิ้งรถไว้
ค่ะ
ถ้าออกมาเนี่ยกลัวพวกคอปลพวกที่ตำรวจบ้านเขายิงไง
ครับ
ก็
แล้ว
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนพอยินเสียงปืนเด็กมันก็กลัวมันก็วิ่งหนีเข้าป่าแล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ แล้วก็พอตอนเช้ามา ก็โดน คนบ้านนั้นน่ะถูกยิงไม่รู้ว่าใครยิง
ครับ
ลูกหลานพวกผมแล้วก็หนี เข้าบ้าน พอมีตำรวจเข้ามาก็ไปสอบปากคำเขาว่าพวกกลุ่มนี่มันซ่อนรถไว้แล้ว มันจะมีเรื่องอะไรมันต้องยิงแน่นอนอย่างเงี้ย
คนที่ถูกยิงเป็นใครคะคุณศิลป์
คนที่ในบ้านของหมู่บ้านนั่นครับ
เป็นคนอื่นถูกไหมไม่ใช่ลูกหลานคุณศิลป์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
แต่เจ้าหน้าที่มาสอบปากคำลูกหลานคุณศิลป์ว่าอาจจะมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเหตุดังกล่าวหรือเปล่าหรือเป็นคนที่ก่อเหตุหรือเปล่าลักษณะนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
และคำถามคือเวลาน้อยแล้วค่ะ
ใช่ครับ แต่มัน มันตำรวจมันก็ฟ้องร้องถึงศาลเลยนะ
อ๋อเป็นคดีความแล้ว
อ๋อ
จะเป็นคดีความจะเขาจะฟ้องร้องหรือไม่ฟ้องร้องผมอยาก
อ๋อ
จะไปพิสูจน์กันยังไงใช่ไหมคะ
ถาม ใช่เพราะว่า
ไปไป
ค่ะ
เขาเขาไม่รับนะเขาไม่รับเขาไปเขาไม่รับเขาไม่เรื่อง
อืม ก็ไม่ยอมรับสารภาพเพราะไม่ได้ผิดเนาะ
ก็ไป
ใช่
อาจารย์แนะนำยังไงดีคะ
พิสูจน์ในชั้นศาล ก็ไปพิสูจน์ในชั้นศาลถ้าเราไม่ผิดก็ก็ศาลก็ต้องดูไปตามพยานหลักฐานนะครับ
ค่ะ
ต้องไปพิสูจน์ว่า ว่าเรานี่ไม่ได้กระทำความผิดนะต้องหาพยานหลักฐานไป
อ๋อ เขา
นะครับ
อ๋อเขาเขาต้องอันนี้ศาลใช่ไหมครับ
ต้องไป ครับต้องนำสืบไปได้ว่าเราไม่ได้มีความผิดนะหาหลักฐานพยานหลักฐานมาแล้วก็
ฟ้องใช่ไหม
นำเสนอศาลไปศาลชั่งน้ำหนักดูผิดก็ศาลก็ไม่ลงโทษนะครับ
แล้วท่านอาจารย์ครับเราเราจะได้ประกันอะไรไหมมีประกันมีอะไรไหมที่หากว่าฟ้องศาลเราจะมีเงินประกันอะไรไหมครับหลานผมเนี่ย
การประกันตัวเนี่ยครับจะมันมีระเบียบอยู่ที่ศาลนะครับว่าไปติดต่อที่ศาลว่าประกันตัวเนี่ย ต้องวางหลักทรัพย์เท่าไหร่อย่างไรถ้าท่านไม่หลบหนีมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับหลักทรัพย์ อพอสมควร นะครับศาลก็ให้ประกันตัวนะครับ
ผมงงอยู่ว่าไม่ไม่มีความผิดอะไรทำไมเขาจะจับไปไปขึ้นศาลอะไรผมยังงงอยู่
อ้าวไม่มีความผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวศาลก็ต้องยกฟ้องให้ถ้าไม่มีความผิดนะครับไม่ต้องไปกลัว
อืม ค่ะศาลก็จะให้ความยุติธรรมนะคะ
คนเราไม่มีความผิด ใช่ครับ
ค่ะ
เขาจะเขาจะยกฟ้องหรือเขาจะฟ้องเขาฟ้องนี่เราจะได้ติดคุกแล้วอะไรไหมจะได้ประกันไหม
ก็ได้หมดนะฮะประกันได้ถ้าเรามีหลักทรัพย์อยู่นะครับมีหลักทรัพย์มีหลักประกันนะครับและเรามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่ได้หลบหนี
เขาเขาไอ้นี่ในหนังสือเขาบอกว่าอาญาไง
ครับก็คดีอาญาต้องประกันตัว
คดีอาญาค่ะ
คดีอาญา
ครับต้องประกันตัว
และคดีอาญานี่หลักทรัพย์ประกันเท่าไหร่ครับถ้าหากว่าโดนเขาฟ้องศาลฟ้องอะไรเนี่ย
ดูที่ข้อหานะครับข้อหาแต่ละข้อหานะครับมันไม่เท่ากันทำร้ายร่างกายบาดเจ็บธรรมดาหรือสาหัสนะหรือพยายามฆ่าหรือฆ่ามัน
เหรอ
แตกต่างกันนะครับไปดูที่ศาลนะครับเขาก็จะวางระเบียบว่าตรงนี้นะครับว่าใช้หลักทรัพย์เท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีหลักทรัพย์เราเป็นคนจนนี่เราไปเอาตรงแถวที่ ที่ศาลได้ไหมที่ให้อันนี้มีโฉนดมีอะไรไหมครับ
หลักทรัพย์ไม่มีก็ไปยื่นคำร้องขอกรมคุ้มครองสิทธินะครับเดี๋ยวนี้เขามีหลักประกันให้กับประชาชนด้วย
เหรอ
ครับผม
ไปติดต่อที่กรมคุ้มครองสิทธิ์
ถ้าอย่างนี้เราเราเราจะเอาทนายทนายทนายฟรีได้ไหมครับอย่างเงี้ยทนายนี่
ทนายขอแรงมีครับทนายอะทนายขอแรงของศาลก็มีนะครับถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับแต่ถ้าเราอยู่กรุงเทพเนี่ยก็มาที่สมาคมทนายความได้ถ้าถ้าเข้าเงื่อนไข
ของความเป็นธรรม
อ่าเข้าหลักเกณฑ์ว่า
อืม ค่ะ
ไม่ได้รับความเป็นธรรมยากจนอะไรเนี่ยนะครับจะได้จะมีทนาย ให้
ค่ะ อันนี้อยู่อยู่ต่างจังหวัดหรือเปล่าคะคุณศิลป์
ไปว่าความให้
ครับอยู่ต่างจังหวัดครับ
อยู่ต่างจังหวัดค่ะอาจารย์
อยู่ต่างจังหวัดแล้วทนายขอแรงนี่ก็มีนะครับเขาเขาเรียกว่าทนาย
ค่ะ
ทนายขอแรงเราจะไม่เสียตังค์ใช่ไหมครับ
ขอแรงที่ศาล อ่าไม่ไม่เสียตังค์ครับไม่เสียตังค์ฮะไปได้ครับที่ศาลและแจ้งศาลว่าศาลจะถามว่ามีทนายในการต่อสู้คดีไหมถ้าไม่มีเขาก็จะศาลจะแต่งตั้งให้
ค่ะ อืมค่ะ
แต่แต่ตั้งให้เราเราจะเอาหลักทรัพย์อะไรประกันไหมครับหรือไม่ไม่เกี่ยวไม่ไม่ถึง หรือมีหลักทรัพย์
ไอ้เรื่องการแต่งตั้งทนายกับหลักทรัพย์มันคนคนละเรื่องนะครับนะครับไอ้เรื่องหลักทรัพย์ประกันนั้นเป็นเป็นหน้าที่ของ ของของจำเลยที่ต้องหาหลักประกันไปหรือญาตินะครับ
ทนายเราทนายทนายขอนี่เขาเขาจะหาให้เราใช่ไหมหรือเราจะหาเอง
เขาหาให้เขาแต่งตั้งให้เขาเขาจะสอบถามนะครับ
หรือเขาจะบอกเราเอง
ศาลท่านจะสอบถามว่ามีทนายในการแก้ต่างหรือต่อสู้คดีไหมครับอย่างเงี้ยถ้าบอกไม่มีศาลจะแต่งตั้งให้
อืม ค่ะยังไงลองไปติดต่อที่ศาลก่อนนะคะ
ครับครับครับ
คุณศิลป์แล้วยังไงคืบหน้ากันนะ เพราะเวลาหมดแล้วนะคะ
ครับครับครับ ครับครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะนะคะ ก็วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อัศวินนะคะ เวลาค่อนข้างน้อย ตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ อาจารย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ